ตัวอย่างที่ 5 มิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับมีความต้านทาน 7 กิโลโอห์มต่อขนานอยู่กับความต้านทาน 2 กิโลโอห์มและต่ออันดับกับเซลล์ไฟฟ้า และตัวต้านทาน 150 กิโลโอห์มทำให้เข็มมิเตอร์บ่ายเบนไปค่าหนึ่ง ถ้าถอดตัวต้านทาน 2 กิโลโอห์มออก จะต้องเปลี่ยนตัวต้านทาน 150 กิโลโอห์มเป็นเท่าไหร่ เข็มของมิเตอร์จะแสดงค่าเท่าเดิม ดูจากโจทย์นะครับ อาจารย์เขียนเป็นรูปมาเสร็จเรียบร้อยละ โจทย์ข้อนี้มีความแปลกอยู่หนึ่งอย่างก็คือว่าไม่ได้บอกทั้งแรงดันแล้วก็บอกทั้งกระแส บอกเฉพาะค่าความต้านทานเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกแล้วครับว่าไอเข็มมิเตอร์ที่บ่ายเบนไปค่าหนึ่งนั้นมันมีค่าเท่าไหร่ วิธีการก็คือจะสมมุติ E แล้วก็หา I ที่เกิดขึ้นในวงจรก็ได้ หรือจะสมมุติ I ก็ได้นะครับ อาจารย์สมมุติให้ง่ายที่สุด อาจารย์สมมุติว่า I ที่ไหลในวงจรที่มีบอกว่ามีค่าค่าหนึ่งนั้นเท่ากับ Im กำหนดให้ I ที่ไหลมีค่าเท่ากับ Im เท่ากับ 1 มิลลิแอมเอาละถ้า I เท่ากับ 1 มิลลิแอมเราจะหาย้อนกลับไปที่แหล่งจ่ายว่าแหล่งจ่ายมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับอาจารย์ขออนุญาตเลื่อนโจทย์ขึ้นไปนะครับ ดูจากรูปก่อนดูซิเรารู้ว่าถ้าหาค่าความต้านทานรวมทั้งหมดในวงจรก่อนแล้วกันนะครับ RT เท่ากับในวงเล็บ RM ขนานกับ RSH แล้วก็บวกด้วย RS นะครับ RM เท่ากับ 7 กิโลโอห์มคูณ 2 กิโลโอห์มหารด้วย 7 กิโลโอห์มบวก 2 กิโลโอห์มแล้วก็บวกด้วย 150 กิโลโอห์มเอาละเรามาลองมากดเครื่องคิดเลขกันดูนะครับ กดยังไงเอ่ย 7 กิโลโอห์มอ่ะอาจารย์กดให้ง่ายที่สุดนะครับ หน่วยทั้งหมดเป็นกิโลโอห์มทั้งหมด โอ้โออาจารย์เขียนตรงนี้ผิดนะ ต้องเป็น 150 กิโลโอห์มอ้าวถ้าหน่วยทั้งหมดเป็นกิโลโอห์มทั้งหมด เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่า ถ้างั้นก็ไม่ต้องกดละกัน แล้วก็ใส่หน่วยเป็นกิโลโอห์ม7คูณ2เท่ากับ 14 หารด้วยตัวด้านล่างคือ 9 เท่ากับ 1.55 นะครับ บวกด้วย 150 เท่ากับ 151.556 โอเคครับ อาจารย์เก็บไว้ก่อน อาจารย์ได้ R ละ ต่อมาอาจารย์รู้ว่าอะไรอีกอ่ะขออนุญาตขยับนิดนึง อาจารย์รู้อะไรอีก อาจารย์รู้ว่ากระแสนะครับอ้าวกระแสไหลผ่านตัวบนจะได้เป็นแรงดันใช่ไหมครับ เราจะหากระแส ISH อาจารย์จะหากระแส ISH ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ โอเค แต่อาจารย์รู้ว่าอะไรเอ่ย อาจารย์รู้ว่า E ที่จุดกำหนดเป็นจุด สีอะไรดีเอ่ย เอาสีดำแล้วกันนะ จุด A B อาจารย์หา E A B E A B เท่ากับ I M คูณ R M I M เท่ากับ 1 มิลลิแอมคูณด้วย RM คือ 7 กิโลโอห์ม1มิลลิแอมคูณ 7 กิโลโอห์ม1คูณ 10กำลังลบ 3 คูณด้วย 7 คูณ 10กำลัง 3 ได้เป็น 7 7 โวลต์ เพราะฉะนั้น I ตัวล่างมันเท่ากันใช่ไหม EAB เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ISS จึงเท่ากับ E A B หารด้วย R S S EAB เท่ากับ 7 โวลต์หารด้วย RSH คือ 2 กิโลโอห์ม 7 หารด้วย 2 คูณ 10กำลัง 3 ได้เป็น 3.5 มิลลิแอมเอาละคราวนี้มิลลิแอมคูณมิลลิแอมหา I ทั้งหมดในวงจร I ทั้งหมดในวงจรจะเท่ากับ IM บวก ISH IM เท่ากับ 1 มิลลิแอมบวกด้วย 3.5 มิลลิแอมเท่ากับ 4.5 มิลลิแอมอยากรู้ว่าแรงดันเท่ากับเท่าไหร่ E เท่ากับ I คูณ RT I เท่ากับ 4.5 มิลลิแอมคูณ RT เท่ากับ 151.556 จะลืมเขียนหน่วยเนาะกิโลโอห์มอ้าวกดเครื่องเลข 4.5 คูณ 10กำลังลบ 3 คูณด้วย 151.556 คูณ 10กำลัง 3 ตอบเท่ากับครับ 682 โวลต์ โอเค เสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะถอด RSH ออก เพื่อนะตัวนี้นะ เราจะถอด R ตัวนี้ออกนะ แล้วต้องเปลี่ยนค่าความต้านทานตัวนี้ เป็นเท่าไหร่ เพื่อให้กระแสไหล 1 มิลลิแอมตามที่เราสมมติไว้เท่าเดิม โดยที่แรงดันที่แหล่งจ่ายเท่ากับ 682 โวลต์ อาจารย์ก็เขียนวงจรใหม่นะครับ โดยใช้สมการที่มีอยู่เนาะ แรงดัน ตัวต้านทาน movement ค่าความต้านทานตัวใหม่ที่อะไร ที่ทำให้กระแสในวงจรไหลที่ 1 มิลลิแอม R ตัวนี้คือ RS ตัวใหม่ RM E E นี่เท่ากับ 682 โวลต์ RM ไหนดูซิ RM โจทย์กำหนดไว้เท่าไหร่เอ่ย 7 กิโลโอห์ม เอาล่ะ ดูจากวงจรอย่างนี้ก็น่าจะไม่ยากแล้วนะครับผม โอเค เราลองมาหากันดูดีกว่า เรารู้ว่า R ทั้งหมด R S บวก RM R เท่ากับ E ส่วนด้วย I เพราะฉะนั้นอยากรู้ RS ตัวเดียว ก็ย้าย RM จากบวกย้ายมาเป็น จากบวกย้ายมาเป็นลบ แทนค่าลงไป E เท่ากับ 682 โวลต์หารด้วย IM คือ 1 มิลลิแอมแล้วก็ลบด้วย 7 กิโลโอห์ม 682.002 หารด้วย 1 คูณ 10ยกกำลังลบ 3 นะครับ หน่วยเปลี่ยนเป็น K แล้วก็ลบด้วย 7K ตอบครับ 675 กิโลโอห์ม เสร็จเรียบร้อยตัวอย่างที่ 5 อาจจะดูซับซ้อนสักนิดหนึ่งนะครับผม แต่ก็สามารถทำได้ ไม่ยากไม่ยาก